สวัสดีค่ะ บุษบาม้วนสูงเนินนะคะอาอยู่ที่ตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้เรามาดูตากับยายดำนานะคะ วันนี้ดิฉันก็มาดำนาแล้วก็ถอนกล้าช่วยตากับยายนะคะ ตอนนี้ตากับยายก็แข็งแรงนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เดินรอยตามพ่อหลวงสมัยโบราณโบราณท่านแข็งแรงมาก เพราะว่าท่านเป็นคนที่ขยันทำงานเห็นไหมคะคุณพ่ออายุปีนี้แปดสิบปีแล้วค่ะ แล้วก็เป็นคนขยันมาก อันนี้ก็ยาย ยายอายุอายุเท่าไหร่นะยาย คุณพ่อแปดสิบใช่ไหมคะ
แปดสิบปี
อ่าสวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีหน่อยค่ะ คุณพ่อ
เออสวัสดีครับ
เป็นพ่อของบุษบาเองนะคะเออคุณพ่อชื่ออะไรคะ
ชื่อผมมาปะอินทรี
<laughs> ทำไมคุณพ่อถึงอยากอ่าจะดำนาคะพ่อ
คือการดำนาเนี่ยมันเป็นงานประเพณีตั้งแต่ก่อนมานะ เอออยากจะอนุรักษ์เอาไว้ อ่าอยากอนุรักษ์เอาไว้
คุณพ่อไม่เหนื่อยเหรอคะ
ก็ไม่เหนื่อยหรอก <laughs> ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
เพราะว่าเราทำงานแบบมีความสุขนะคะ ดิฉันได้เห็นคุณพ่อทำงานแบบมีความสุขก็มีความสุขตามไปด้วย งานทุกอย่างที่เราทำให้มันมีความสุขเราก็จะไม่เหนื่อยนะคะ แล้วมันก็คุ้มค่ากับการที่เราทำด้วย อ่ะคุณพ่อทำต่อเลยไปเลยค่ะ มัด เห็นไหมดิฉันก็ใช้คุณพ่อทำงานนะคะ ตอนนี้ดูมาดูวิธีคุณพ่อมัดก้านะคะ เนี่ย อืม คุณพ่อจะมัดก้าได้สวยงามมากนะคะ อันนี้จะเป็นก้า เราทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง คุณพ่อก็จะปลูกต้นไม้แล้วก็กล้วยอู้คุณวิทยาก็ อ่าทำเทือกนา เทียกนาหรือเทือกเทียกนาเนาะ
เจียงหน้านั่นแหละ
รอนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เราก็เป็นคนโคราชบ้านเองนี่แหละค่ะ แล้วก็ อ่าท้องถิ่นของเราก็ส่วนมากตอนนี้ก็จะไม่ค่อยมีคนดำนากันนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้ค่าแรงแพง เรา เราก็เลยมีแนวความคิดกับคุณพ่อว่าเราไม่ต้องใช้ค่าแรงหรอก เราก็ดำไปเรื่อยๆได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้น อย่างเงี้ยเราก็มาอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็อยากให้ลูกหลานหรือคนที่ไม่เคยเห็นมาศึกษา ดูได้นะคะว่าที่เนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆค่ะ วันนี้เราก็ ภูมิใจที่ได้มาทำ ตามสมัยโบราณดั้งเดิม ถ้าเราทำรู้จักทำแล้วมันก็ทำง่ายแล้วก็ไม่เหนื่อยนะคะ เพราะเราทำแบบมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ